นี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศ การไถนาดินเหนียว นะครับ นาดินเหนียวนาน้ำเรื่องลมนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับสามหกศูนย์แปดจมนะครับที่นี่ ก็เลยเอา สามสี่ศูนย์แปดมาช่วย ขึ้นไม่ขึ้น คอยดู นาผมมันก็อย่างนี้แหละครับ นาลม นาดินเหนียว นะครับ เรื่องที่จะเอา รถไถดัดแปลงมาสู้นั้น ตัดประเด็นไปเลยนะครับ ขนาดคูโบต้า สามสี่กับสามหก นะครับก็ยังแทบไม่ไหว นะครับกำลังลุยกัน วันนี้มากันสามคันนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็น สี่ศูนย์ หนึ่งแปดนะครับคันล่าสุดนะครับ วันนี้มาประชันดูว่าคันไหนจะ สู้ลมไหวนะครับ ระหว่าง สามคันสามรุ่น ไถมาได้สักพัก สามสี่ศูนย์แปด หลังจากที่ ไปช่วยสามหกศูนย์แปดเมื่อสักครู่ ไถไปได้รอบหนึ่ง ตัวเองก็จมอีกแล้วครับ ต้องให้สามหก ศูนย์แปดกลับมาช่วยครับ คันนี้สี่ศูนย์หนึ่งแปด คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ส่วนคันสุดท้ายเป็นพี่ใหญ่ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับขณะนี้ก็ ทีมงานรถไถนะครับกำลังมาไถนาหุดให้นะครับ กำลังดูว่า คันไหน จะใช้ได้ดีกว่ากันนะครับ สามพี่น้องคูโบต้านะครับ สามสี่สามหก สี่ศูนย์ ในตอนแรก ตั้งใจว่าจะทำรถไถดัดแปลงนั่งขับ นะครับมาไถนาดู นะครับก็ทำไปทดสอบไป นะครับ ถ้านาแห้งนี้ก็พอไหวนะครับรถไถดัดแปลง ถ้าเจอนา นาดินเหนียวนาลม นะครับเอาทดสอบแล้วไม่ไหวนะครับ การที่จะนำรถไถดัดแปลงมาไถ ที่ นาดินเหนียวนาน้ำนั้นก็คงต้องตัดประเด็นไปเลย นะครับขนาดรถไถคูโบต้ารถไถใหญ่นี่ก็ยังแทบไม่ไหวนะครับ อ่า ผมก็เลยคิดว่า คงต้องซื้อรถไถใหญ่มาใช้สักคันแล้วล่ะ นะครับมันถึงจะ ใช้งานได้ดี ส่วนในเรื่องของ รถไถนั่งขับก็คงจะเอาไว้ ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเครื่องตัดหญ้า หรือว่าเป็น ฉุดเครื่องสูบน้ำหรือไม่ก็เอาไว้ ไถหญ้าสวนยางนะครับก็คงจะดีไม่น้อย ทีนี้ ก็เลย จัด ให้มีรถไถทั้งสามรุ่นนะครับมาไถให้ดู ก็คือยังตัดสินใจไม่ได้จะเอารุ่นไหนดี ตอนแรกคิดว่าจะซื้อรถไถมือสอง ประมาณสัก แอล สามสิบสี่ หรือ แอล สี่สิบห้า นะครับก็ไม่มั่นใจ วันนี้ก็เลย จัดให้มีการไถให้ดูนะครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อรุ่นไหนนะครับ เอ่อก็แต่ละคันแต่ละรุ่นนี้ก็ ดีไปคนละแบบนะครับ คันเล็กก็ย่อมย่อมด้วยราคา คันกลางก็จ่ายเพิ่มขึ้นมาหน่อยคุณภาพก็เพิ่มขึ้น ถ้าขึ้นมา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาอีก ก็พอจะได้สรุปแล้วว่า ได้ข้อสรุปแล้วว่า ถ้าจ่ายเงินมาก ย่อมจะได้ สิ่งที่มีคุณภาพมากตามไปด้วยนะครับ